แล้วก็แน่นอนครับ สกิลพิเศษ Edge Crossing เปิดโค้งๆ แล้วก็บอลจะพุ่งดิ่งลงหัวด้วยความรวดเร็วครับพุ่งตกลงมาด้วยความรวดเร็วนั่นแหละ ตัวนี้น่าเปิดนะ แบ็คซ้าย No หนึ่งของเซิร์ฟละผมว่าหลายคนบอกว่าเก็บทองอย่างเดียวรอ เอ็ม เอส เอ็น ขอให้มาครับปลายเดือนมาตอนสิ้นเดือนก็ดีอยู่นะครับ จะได้มีกำลังเปิดหน่อย กดทีเดียวเก้าร้อยทองเลยทุกคน ขอคาร์ลอสตัวเดียวที่ต้องการ ถ้าได้ตัวอื่นอาจจะไม่ได้ใช้ <laughs> ขอให้ได้ ขอให้โดนครับ ใครจะฝากเปิดทักแชททุกคน กดหนึ่งเก้าร้อยทองครับหนึ่งสองสามไปครับ เก้าร้อยทองแตก
CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ เก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่ง สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ
สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้พาทุกคนมาส่องแพ็ค Epic Spanish League Guardians ครับ เป็นไงบ้างครับ ผลประกอบการเป็นยังไงบ้าง บอกกันหน่อย หมดกันไปกี่ทองหรือว่าเหมาแพ็คกันไปแล้วครับ บอกกันหน่อยนะครับ แล้วใครที่กดร้อยทองได้ก็ยินดีด้วยครับ คุณเป็นผู้โชคดีมากๆ แพ็คนี้มากันอยู่สามตัวโรเบโต คาร์ลอส เอ็ดวินสัน แล้วก็ใครอะอันเบิร์ตแฟร์แลนเนาะ ร้อยห้า ร้อยสี่ แล้วก็ร้อยสองนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ดูค่าพลังด้านในกันว่าเป็นยังไงบ้าง ส่องฟอร์มกันหน่อย สำหรับคนที่ไม่อยากดูช่วงที่ผมแนะนำนักเตะก็เข้าไปดูตอนที่เปิดแพ็คได้เลยนะครับ ท้ายคลิปมีเปิดแพ็คครับ โอเค ไปครับ ไปดูแพ็คด้านในกันหน่อย สำหรับการ์ดไฮไลท์ผมไม่ขอไปเจาะแล้วก็ไม่ขอเข้าไปแนะนำนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ ตัวแรกครับ เอ็ดมินสัน ร่างนี้อายุ สามสิบ ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตร ถนัดเท้าขวาครับ มาในปี สองพันห้า สองพันหก นะ แล้วก็เป็นทีมชาติบราซิลครับ ร่างนี้มาใน playstyle Anchorman Anchorman ตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง ตำแหน่งที่เล่นได้ก็คือ ซี เอ็ม เอฟ ดี เอ็ม เอฟ แล้วก็ Center Back อ่ะ เล่น Center Back ได้อะทุกคน สูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เนาะ แล้วก็เล่น Center Back ได้ฮะ อ่า แต่ว่าตำแหน่งหลักของเขาก็คือ ดี เอ็ม เอฟ แต่ถ้าจับไปเล่น ซี เอ็ม เอฟ ก็ น่าจะได้เปิดเพิ่มสักหนึ่งสล็อตนะครับ ซี เอ็ม เอฟ นะ สำหรับ Anchorman ก็แสดงผลในตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ เท่านั้นนะ ถ้าจะไปเล่นตำแหน่งอื่นก็จะเป็น Off Style ครับ ดูฟอร์มกันหน่อย เอมิสันถนัดเท้าขวาครับ การใช้เท้าซ้ายก็ ใช้บ้างเป็นบางครั้ง แต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพ ไม่ค่อยดีอ่ะสองเต็มสี่ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาครับ ค่าความฟิตก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะสองเต็มสี่ครับ ดู booster ฮะ booster ที่ Defending เกมรับครับ booster เกมรับ แย่งบอล speed ต้น แล้วก็ jumping ครับ กระโดดนะ สกิลครับ One Touch Pass จ่ายบอลจังหวะเดียว Through Passing จ่ายบอลทะลุช่อง Low Lofted Pass จ่ายบอลต่ำในระยะไกลครับ Man Marking สกิลตัวประกบ Interception สกิลแย่งบอล Aerial Superiority สกิลเจ้าเวหาครับ อ่า Sliding Tackle สกิลสไลด์บอล และสกิลพิเศษครับ Protect เป็นสกิลเกมรับที่อัพค่าพลังเกมรับของนักเตะในช่วงครึ่งเวลาหลัง ในกรณีที่ ทีมมีสกอร์ เสมอหรือนำคู่แข่งอยู่ประมาณนั้นครับทำให้อ่ามีการ อะไรอะเกมรับดีขึ้นนะนะ ประมาณนั้นเลยครับ Acrobatic Clearance ครับ เคลียร์ลูกถ้ายากแล้วก็ Fighting Spirit ฮะ ถ้าจะแนะนำให้เปิดเพิ่มตัวนี้ใส่ blocker เข้าไปฮะ ใส่ soft control ยิงไกลแล้วก็ double touch หรือไม่ก็ Marseille Turn ก็ดีนะครับ ถ้าเป็นสกิลอื่นก็แล้วแต่จะชอบเลยครับ โอเค ไปดูอันเบิร์ตเฟเร อันเบิร์ตเฟเรร่างนี้อายุ ยี่สิบสี่ ปีตัวเล็กนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับ ถนัดเท้าขวา อ่า มาในปี พันเก้าร้อยเก้าสิบสาม พันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครับ ตำแหน่งที่เล่นได้ฮะทุกคน แบ็คขวาแล้วก็เซนเตอร์แบ็กนะ แต่ถ้าเปิดเพิ่มก็เป็นวิงแบ็กฝั่งขวาก็ได้อยู่นะปีกต่ำ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ มาใน playstyle The Destroyer The Destroyer แสดงผลในตำแหน่ง เซนเตอร์แบ็ก ซี บี แล้วก็ ดี เอ็ม เอฟ และ อ่า ซี เอ็ม เอฟ สามตำแหน่งนะ ที่จะแสดงผลถ้าจะไปเล่นแบ็คขวาก็จะเป็น off style ไปนะครับ แต่ว่าค่าพลัง เด่นทางด้านเกมรับทุกคน ตัวนี้ค่าพลังเด่นทางด้านเกมรับ ก็ ถ้าไม่ ถ้าจับไปเล่นเซนเตอร์แบ็กก็จะ บางคนบอกว่าตัวเล็กไปนะครับ อาจจะจับไปเล่นฝั่งทางฝั่งขวาก็ได้นะ แบ็คขวาสายเกมรับ ถือว่ามีความคล่องตัวสูงพอสมควรครับ แล้วก็มีเกมรับที่สูงเนาะ โอเค ไปดูฟอร์มกันหน่อยฮะ โอ้โห เฟเรถนัดเท้าขวาครับ การใช้เท้าซ้ายก็แทบไม่เคยใช้เลยครับ แต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพ สองเต็มสี่นะ ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาครับ ค่าความฟิตก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆครับ สองเต็มสี่นะ booster ที่ Dribbling ครับ บวกสองที่ Defensive Awareness เกมรับ แย่งบอล speed แล้วก็ stamina ครับ อ่ะ ลืมบอกอย่าง แปลค่าพลังของ booster ทุกค่าพลังทุก booster booster crafting booster อ่ะ booster แม่ที่สองผมลงให้แล้วที่ โพสต์นะ ทั้งแอปแดงแล้วก็แอปฟ้าครับ ส่วนแอปฟ้าก็จะหาง่ายหน่อย ส่วนแอปแดงก็น่าจะเป็นโพสต์ ย้อนหลังประมาณสัก สองสาม โพสต์ สองสามโพสต์นะครับ แต่ถ้าเป็นแอปฟ้า ที่เพจก็จะเป็นที่โพสต์ปักหมุดเลยนะครับ หาง่ายอยู่ เปิดหน้าเพจแล้วก็ไปที่โพสต์ปักหมุดนะครับ อ่า booster crafting เป็น booster เม็ดที่สองส่วน อ่าแปลค่าพลังต่างๆ ก็ลงให้แล้วที่เพจนะทุกคน ลงให้แล้วที่เพจที่โพสต์ปักหมุดเช่นกันครับ อ่ะแปลไทยนะ ไปฮะ ดู skill ครับ Scissor Feint อ่า skill ครองบอลฮะ Cut behind turn ครับ skill ครองบอลเช่นกัน เลี้ยงบอลนะ One touch pass ครับอ่าแปล skill บอกอีกอย่าง แปล skill ก็ลงให้แล้วที่เพจนะทุกคน แปล skill ก็ลงให้แล้วที่เพจนะ pes Thai by forfun channel ครับ อ่ะ ไปส่องดูได้ที่โพสต์ปักหมุดครับ One touch pass จ่ายบอลจังหวะเดียว แล้วก็ดูมี pinpoint crossing ครับทุกคน ฉะนั้นจับไปเล่นแบ็คขวาได้สบายครับ มี pinpoint crossing นะ cross บอลริมเส้น man marking skill ตัวประกบ interception skill แย่งบอล blocker ครับ skill ดักบอล sliding tackle skill สไลด์บอลฮะ acrobatic clearance เคลียร์ลูกท่ายาก แล้วก็ fighting spirit ครับ ตัวนี้ถ้าจะแนะนำให้เปิดเพิ่มอันเบิร์ตแฟร์แนะนำให้ใส่ skill โหม่งเข้าไปแล้วกันนะครับ เผื่อว่าช่วยกองหลังโหม่งช่วยเอ่อไปยืน ถ้าจับไปยืนเซนเตอร์แบ็กก็จะได้มี skill โหม่งติดตัวไปด้วยนะ skill โหม่งแล้วก็ skill เจ้าเวหานะครับ อย่างอื่นก็เป็นประเภท sole control แล้วกันเนาะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นแล้วแต่จะชอบแล้วกัน one touch pass ก็ได้อ่ะมีแล้วนี่ one touch pass อ่ะ skill เจ้าเวหา skill โหม่งแล้วก็ sole control แล้วกันฮะ ประมาณนี้ที่แนะนำที่เหลือก็แล้วแต่จะชอบเลยครับ โอเค ไปดูพระเอกของงานฮะโรเบโตคาร์ลอสร่างนี้อายุ ยี่สิบเก้า ปีสูง ร้อยแปดอ่ะไม่ใช่ <laughs> สูง ร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรถนัดเท้าซ้ายแน่นอนฮะ โอ้โห ลูกยิง banana shoot ต้องมาเลยฮะ ต้องเข้าแล้วร่างนี้มี skill พิเศษด้วย คาร์ลอสถนัดเท้าซ้ายครับมาในปี สองพันหนึ่ง สองพันสอง เรอัลมาดริดครับ ดูตำแหน่งที่เล่นได้ครับ ปีกซ้ายแล้วก็วิงแบ็กทางฝั่งซ้ายนะ ไม่ต้องเปิดเพิ่มด้วยอะ อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ได้ แอล เอ็ม เอฟ ก็ได้นะฮะ Play style ครับ attacking full back แบ็กจอมบุกครับ ถ้าจะไปเล่นเป็นวิงแบ็กฝั่งขวาก็จะเป็น off style ไปนะครับอ่า offensive full back นี่แสดงผลในตำแหน่งแบ็กซ้ายและก็แบ็กขวาเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็น แอล เอ็ม เอฟ ก็จะเป็น off style นะ โอเค ไปดูค่าพลังกันหน่อย ฟอร์มเป็นยังไงบ้าง เด่นทางด้าน speed เนาะ ความเร็วฮะ speed เตะแรงแล้วก็นี่ stamina นะครับสามอย่างที่เด่น cross บอลก็ได้อยู่ ปั่นโค้งก็ได้อยู่ cross บอลก็กลางๆเนาะส่วนปั่นโค้งก็ดันไปถึง เก้าสิบ ได้นะครับ ตัวนี้ โอ้โห เท้าขวาแทบไม่เคยใช้เลยครับทุกคน คาร์ลอสถนัดเท้าซ้ายครับ การใช้เท้าขวาก็แทบไม่เคยใช้เลยครับ แต่ถ้าใช้แล้วก็คุณภาพสองเต็มสี่นะ ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาค่าความฟิตอยู่ในเกณฑ์ดีครับ เป็นตัวเดียวที่น่าเปิดที่สุด เป็นตัวเดียวที่น่าได้ที่สุดในแพ็คนี้ <laughs> เอาตรง บอกตรง Booster ฮะ booster agility เป็นสายความเร็วนะ speed speed ต้น balance แล้วก็ stamina ครับ อ่า สายความเร็วฮะ ไป ดู skill ครับ Rising Shot ครับ skill ยิงเหิน Long Range Shooting skill ยิงไกล First Time Shot ยิงจังหวะแรก Through Passing จ่ายบอลทะลุช่อง อ่า Pinpoint Crossing ฮะ cross บอลริมเส้น แล้วก็แน่นอนครับ skill พิเศษ Edge Crossing เปิดโค้งๆ แล้วก็บอลจะพุ่งดิ่งลงหัวด้วยความรวดเร็วครับ อืมพุ่งตกลงมาด้วยความรวดเร็วนั่นแหละนะครับ โอเค ใส่ Edge Crossing ทางฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานี่สุดยอด skill ต่อไป Outside Curler skill อ่าปั่นก้อย long range ไม่ใช่ <laughs> Long throw skill ทุ่มไกลครับ Man marking skill ตัวประกบตัวประกบ แล้วก็ blocker ครับ skill บล็อกลูกยิงนะ อ่า skill ดักบอล blocker ถ้าจะแนะนำให้เปิดเพิ่ม ตัวนี้มีค่าพลัง stamina สูงอยู่แล้วเนาะ Fighting Spirit ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะใส่ก็ก็ได้อยู่ แต่ว่าถ้าไม่ใส่ก็ได้ เพราะว่ามี stamina ที่นู่นละแตะหลักร้อยอยู่แล้วเนาะ skill ที่แนะนำครับเป็น skill เกมรับนะ Interception ครับ skill แย่งบอลนะ Sliding Tackle ครับ skill สไลด์บอล แล้วก็ One Touch ครับจ่ายบอลจังหวะเดียวนะ Double Touch และ Sole Control ครับ จะใส่ Double Touch หรือว่า อะไรนะ Marseille Turn ก็ได้นะแต่ว่าใส่ Sole Control เข้าไปก็ดีอยู่นะครับ เผื่อว่าการเลี้ยงบอลจะได้ติดเท้ามากขึ้นนะครับ โอเค โอเค เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างผลประกอบการ <laughs> เม้นบอกกันหน่อยครับ เหมาหรือเปล่า เพื่อตัวเดียวเพื่อคาร์ลอสตัวเดียวเหมาหรือเปล่า จะเป็นตัวนี้น่าเปิดนะ แบ็กซ้ายโนหนึ่งของเซิร์ฟละผมว่านะครับโรเบโตคาร์ลอสแบ็กซ้ายโนหนึ่งของของเซิร์ฟ ถ้าตัวนี้เข้าแล้วก็ อ่าใครที่เป็นแบ็กซ้ายร้อยห้าฟิลิปลามก็น่าจะน่าจะตกไปอ่ะ เพราะว่าคาร์ลอสจะเด่นด้านเกมลุก แต่ฟิลิปลามก็จะเน้น balance กับเกมรับเกมลุกมากกว่านะครับ ประมาณนี้ ผมใช้แผนนี้ทุกคน ผมใช้แผนนี้ นี่จะจับคาร์ลอสเอามาเล่นทางฝั่งซ้ายวิงแบ็กทางฝั่งซ้ายครับ อ่ะสามสองสามสองตัวนี้กำลังเข้ามือฮะ มา ไปครับสำหรับแพ็คนี้ร่วมสนุกหนึ่งพันทองฮะ แค่นั้น หลายคนบอกว่าเก็บทองอย่างเดียวรอ เอ็ม เอส เอ็น ขอให้มาครับปลายเดือนมาตอนสิ้นเดือนก็ดีอยู่นะครับ จะได้มีกำลังเปิดหน่อย <laughs> มาคาร์ลอสตัวเดียวที่ต้องการนะ ตัวอื่นไม่เอา ตัวอื่นไม่เอา คาร์ลอสตัวเดียวที่ต้องการนะ หนึ่ง สอง สามคาร์ลอสตัวเดียวที่ต้องการครับ หนึ่ง สอง สามกดทีเดียวเก้าร้อยทองเลยหนึ่ง สอง สามอ่ะ กดทีเดียวเก้าร้อยทองเลยทุกคน ขอคาร์ลอสตัวเดียวที่ต้องการ ถ้าได้ตัวอื่น อาจจะไม่ได้ใช้ ขอให้ได้ ขอให้โดนครับ ใครจะฝากเปิดทักแชททุกคน กดหนึ่งเก้าร้อยทองครับหนึ่งสองสามไปครับ เก้าร้อยทองแตก โอ้โห สีเขียวข้างใน สีเขียวข้างในหลังคาสีเทาแล้วก็เป็นสีเขียว ลุ้นเปลี่ยนสี ลุ้นลุ้นเปลี่ยนสีแล้วสีทองสีทองโอ้ทองสี โรเบโตคาร์ลอส yes โอ้ดอกแรกมาเลยครับ ดอกแรกมาเลยครับ ดอกแรกมาเลยครับทุกคนโอ้โห โอ้ โอ้โห ฝากเปิดทักแชท pes thai by forfun channel <laughs> จะแบ่งดวงให้ทุกคน ดอกแรกมาเลยครับโอ้โห โอ้สวยขอบคุณพี่โคโอ้ สองแพ็คแล้วสองแพ็คแล้ว แพ็คที่แล้วหมดไปประมาณสามพันทองแพ็คนี้เก้าร้อยทองได้คาร์ลอสได้คาร์ลอสได้คาร์ลอส yes วู้ โอ้โห โอ้โห โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้หากมีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้ทุกคนโชคดีครับเปิดได้ epic ตัวที่ต้องการพอแล้วจบคลิปนี้แพ็คนี้ ปิดแพ็ค <laughs> ปิดแพ็คครับแพ็คนี้โอ้โห สวยงามสวยงาม โอ้ขอดูหน่อย โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นดวงอะไรจะดีขนาดนั้นโอ้โห ว้าวสวยๆ เดี๋ยวคลิปคลิปหน้าอาจจะมีแบบเอ่ออัพ โรเบโตคาร์ลอสสาย for fun นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้ทุกคนโชคดีครับเปิดได้ epic ตัวที่ต้องการ FORFUN Channel ผมทำได้คุณก็ทำได้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ bye สวย <laughs> เอ้ยคาร์ลอสตัวแรกของผมทุกคน ตั้งแต่เป็น epic มานะยังไม่เคยได้แล้ว ได้ตั้งแต่ไอคอนละ